มติของครม.เมื่อวันนี้ที่มีการอนุมัติงบประมาณ 500 ล้านบาทในการจัดซื้อยาต้านโควิดนะคะหรือว่ายารักษาโควิดของบริษัทเมอร์คที่มีชื่อว่าโมนูพิราเวียปรากฏว่า 500 ล้านบาทซื้อ 2 ล้านเม็ดยาต้านโควิดเนี่ยถือว่าจะเป็น game changer ของการระบาดโควิด -19 เมอร์คกับไฟเซอร์เนี่ยใช้ชื่อว่าแพ็กซ์โลวิดยาทั้งสองชนิดนี้เนี่ยนะคะแตกต่างกันอย่างไรราคาเท่าไหร่และตอนนี้ทั่วโลกมีการสั่งซื้อยาชนิดไหนไปบ้าง
และยานั้นแหละครับจะเป็น game change ของประเทศในการเปิดกิจกรรมและทำให้เกิดความมั่นใจระบบการผลิตระบบชีวิตของผู้คนก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
เมื่อวานนี้สำหรับการประชุมครม.นะคะก็มีมติที่สำคัญแหละค่ะเพราะว่าทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่ามีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณมีงบกลางมีเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินจำเป็นปี 65 ให้กับกระทรวงสาธารณสุขไปแก้ไขปัญหาเรื่องของการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะอนุมัติไป 1,344 ล้านบาทแบ่งเป็นอะไรบ้างคุณผู้ชม แบ่งเป็นแบบนี้ค่ะสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขพี่โอได้ไป 528 ล้านบาท
ครับ
นะคะกรมการแพทย์ข้อ 2 นี้อยากจะให้เก็บไว้ในใจเดี๋ยวจะมาเจาะลึกเรื่องรายละเอียดนี้กันกรมการแพทย์ได้ไป 500 ล้านบาท
ครับ
ไปจัดซื้อโมนูพิราเวีย 50,000 คอร์สนะคะคอร์สละ 40 เม็ดรวม 2 ล้านเม็ด
อันดับ3
กรมควบคุมโรคได้ไป 58 ล้านบาทและสุดท้ายคือกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก 248 ล้านบาท
เป็นการอนุมัติจากงบกลางครับ เรื่องนี้มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว
ต่างยังไงอะพี่โอ
ว่าตกลงไอ้งบประมาณกู้ฉุกเฉินน่ะ ที่เอาไปใช้แก้โควิดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้จัดสรรให้กับกระทรวงสาธารณสุขออกไปน่ะ ตกลงใช้กันยังไงแล้ว
นี่
มีข่าวเล็ดลอดกันออกมาก่อนหน้านี้ ว่ากระทรวงสาธารณสุข จะพยายามของบกลางมาสองละลอกแล้วครับ
ยังไม่ได้เพิ่งจะมาได้อันนี้ใช่ไหมคะ
เพิ่งมาได้ละลอกนี้แหละละคนสงสัยใครรู้กันให้ควักไป ว่าตกลงพรกกู้เงินมาใช้เพื่อสู้กับโควิดที่มีการจัดสรรออกเป็น
ค่ะ
ใช้ให้กับกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมด
ใช่
ถึงตอนนี้ใช้ไปแค่ไหนใช้ไปอย่างไรทำไมไม่ใช้งบก้อนนั้น ทำไมถึงต้องมาใช้งบกลาง
งบกลาง
ซึ่งใช้ในภาวะ ฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วน
นั่นน่ะสิการตรวจสอบทำได้ยากไหมพี่โอถ้าเป็นงบกลาง
ไม่ยากถ้าจะมีการเปิดเผย ยากถ้า ไม่มีการเปิดเผยออกมาครับมาดูยาที่เขาซื้อกันสิ
ค่ะมาดูค่ะเพราะว่าตอนนี้ถ้าหากพูดถึงยารักษาโควิดจะมีอยู่2ค่ายที่ออกมาคุณผู้ชม โมนูพิราเวียอันนี้เป็นค่ายของ Merck
เมิร์ก
Co Paxlovid Pfizer อันนี้เพิ่งจะออกมาเร็วๆนี้นะพี่โอจำได้ไหมเราเคยนำเสนอว่าโมนูพิราเวียเนี่ยคือมาก่อนนะ
อ่าฮะ อ่า ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาแจกสิทธิบัตรให้กับบริษัทยาทั่วโลกไปผลิตเพื่อให้ราคาถูกลงนะคะแจกไป105ประเทศแต่ไม่มีรายชื่อประเทศไทยอยู่ในนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันมีชื่อทางการค้าก็ว่ากันไปนะคะเราเอาว่าเป็นโมนูพิราเวียกับแพ็กโลวิดละกันจะได้เข้าใจง่ายๆ
ครับ อ้าวยานี้จะทำยังไงมันจะเป็นแบบไหน
โมนูพิราเวียเนี่ยกลไกการทำงานของเขาเนี่ยจะไปเปลี่ยนสารพันธุกรรมไวรัสจนมันไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ออกไปได้ ส่วนแพ็กโลวิดเป็นการย่อยสลายเอนไซม์และโปรตีนที่ใช้ในการแพร่พันธุ์เพราะฉะนั้นเมื่อย่อยสลายไปแล้วมันก็แพร่พันธุ์ไม่ได้นะคะการใช้งานโมนูพิราเวียต้องใช้ทั้งหมด40เม็ด
อ่า อ่า
ถึงจะครบคอร์ส
อืม
5 วัน วันละ2ครั้งเช้าเย็นครั้งละ4เม็ด
อืม
นะคะอีกอันนึงสำหรับแพ็กโลวิดใช้น้อยกว่าเขาใช้แค่30เม็ด5วันวันละ 2ครั้งเช้าเย็นครั้งละ3เม็ดต่างกันไม่มากต่างกันไม่มาก
อืม นี่ อ่ะ ยานี้ใช้ไปแล้วมันจะเป็นยังไง
ถัดไปเลยค่ะมาดูนะคะผลการทดสอบวิธีการทดสอบเนี่ยเขาก็จะต้องให้ยาหลอกกับยาจริงนะ
ครับ อ่า อ่า
เราพบว่านะคะข้อมูลของโมนูพิราเวีย ลดความเสี่ยงการนอนโรงพยาบาลได้
อืม
แล้วก็รวมถึงไม่เสียชีวิต
อืม
ภายใน29วันเนี่ยคือลดได้ 50% เลยพี่โอ
อืม
ลดอาการหนักได้ถึง 50%
ค่ายเมิร์ก บอกง่ายๆหลังจากใช้ยานี้ไปแล้วใครติดโควิดเนี่ย ไม่ตายครึ่งหนึ่ง
ใช่
อันนี้จากการทดสอบ
ใช่
ไม่เสียชีวิตครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอามาดูค่ายไฟเซอร์
ของแพ็กซ์โลวิดเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้ยาร่วม
อืม
กับยาที่มีชื่อว่าริโทนาเวีย
ครับ
นะคะต้องให้ร่วมกันก็พบว่าลดความเสี่ยงการนอนโรงพยาบาลได้รวมถึงการเสียชีวิตได้นะคะมากถึง 89% กรณีให้ยาภายใน3วันตั้งแต่เริ่มมีอาการก็จะลดได้ถึง
เออ
85% กรณีให้ยาภายใน5วันนับตั้งแต่เริ่มมีอาการจะไม่มีผู้เสียชีวิตเลย
อ่า ตอนนี้ ไฟเซอร์ คุณภาพเขาชัดเจนใช้ยาของไฟเซอร์แล้ว อัตราการเสียชีวิต รอดเนี่ยอัตราไม่เสียชีวิตเนี่ย
ใช่
80% up
ถ้าภายใน5วันไม่เสียชีวิตเลย นะคะ
นี่สองค่ายต่างกันตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของประสิทธิภาพนะคะก็แน่นอนว่ายาแต่ละชนิดก็มีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันอันนี้เบื้องต้นของโมนูพิราเวียนะคะของเมอร์กเนี่ยก็คือ
ครับ
ไม่ให้เกิดความรุนแรงจนถึงเข้าโรงพยาบาล
อืม ครับ
ไม่มีผู้เสียชีวิตในกลุ่มที่ได้รับยา
เออ
ใช้ในกรณีไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยพี่โอ
อ่า
ใช้กับไวรัสที่ก่อโรคโควิด -19 ทุกสายพันธุ์
อ่า
ยาต้านไวรัสชนิดรับประทานไม่ให้ไวรัสเพิ่มจำนวนในร่างกายแล้วก็ลดอากาศป่วยหนักหรือว่าเสียชีวิตได้ถึง 50%
ครับอ่ะอันนี้ค่ายเมอร์ค
นะคะ เมอร์กค่ะ
คราวนี้ค่ายไฟเซอร์
แน่นอนว่าก็ลดการนอนโรงพยาบาลได้ไม่มีผู้เสียชีวิตในกลุ่มที่ได้รับยานะคะ
อืม อืม
ใช้ได้กับไวรัสที่ก่อโรคโควิด -19 ทุกสายพันธุ์นะคะก็แน่นอนว่าทานยาเข้าไปไม่ให้จำนวนของไวรัสเนี่ยเพิ่มขึ้นในร่างกายและสุดท้ายคือลดอาการป่วยหนักหรือว่าเสียชีวิตได้มากถึง
ครับ
85% ค่ะ
นี่หมัดต่อหมัด ว่าด้วยเรื่องของยาโมนูพิราเวียค่ายเมอร์ค กับยาแพ็กซ์โลวิดค่ายไฟเซอร์
แพ็กซ์โลวิด ไฟเซอร์นะคะมา
อืม
ดูผลข้างเคียงหน่อยพี่โอ
ครับ
โมนูพิราเวียเขาบอกว่าไม่มีผลข้างเคียงแต่แพ็กซ์โลวิดเนี่ยมีเล็กน้อยเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอาจจะมีอาการท้องเสียแล้วก็คลื่นไส้ค่ะ
อืม อ่า
อนุมัติไหมเอาอนุมัติก่อนไหม
อ้าวใครบ้างที่อนุมัติใช้แล้วในปัจจุบัน
ตอ นนี้ปรากฏว่าสหราชอาณาจักร UK เนี่ยเขาใช้ก่อนเลยพี่โอแต่โดยการใช้แบบมีเงื่อนไขใช่
อืม เงื่อนไข
FDA สหรัฐกำลังพิจารณา
อืม
ไทยเราอนุมัติจัดซื้อเมื่อสักครู่ที่บอกไปคือ
อืม
500 ล้านบาททั้งหมด 2 ล้านเม็ดนะคะก็จะเข้าไทยประมาณสักธันวาคม
ครับ อืม
แพ็กซ์โลวิดตอนนี้ยื่นอยู่กับ FDA ของสหรัฐอเมริกาก็คาดว่าจะขึ้นทะเบียนในเร็ววันนี้แล้วก็ส่วนประเทศไทยเนี่ยกำลังหารือกับไฟเซอร์ด้วย
อืม อืม
นะคะ
สองตัวยา
นี่เป็นความคืบหน้า
game change สำหรับโรคโควิดกำลัง kick off เริ่มต้นหลายคนบอกว่าเอ๊ะ อนุมัติยาไปทั้งทีแค่ 500เนี่ย500
ค่ะ
ล้านเนี่ยจะพอไหมสำหรับรองรับ2 ล้าน
2ล้านเม็ด2ล้าน2 ล้านเม็ด
โดส 2 ล้าน 2 ล้านชุด
ไม่2 ล้านเม็ด
2 ล้านเม็ด
เขาบอก2 ล้านเม็ดค่ะ
รองรับไว้ประมาณถ้าเกิดผู้ป่วยประมาณ 50,000 คน
50,000 คอร์สใช่เหลือ
อ่า
50,000 คน
พอไหม นำร่องไปก่อน
เอามาดู
แต่ยาตัวนี้มันเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ปัญหาว่าด้วยเรื่องความกลัวข้อวิตกของคนที่ป่วยโควิดเนี่ยมันกลายเป็นศูนย์เพราะเรามียาแล้วเราไม่กลัวแล้ว
ค่ะ ใช่นะคะทีนี้มาดูนิดนึงค่ะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีการสั่งซื้ออะไรกันยังไงไปแล้วบ้าง
ครับ
ออสเตรเลียเนี่ยสั่งจากโมนูพิราเวียหรือสั่งจากเมอร์กเนี่ยนะคะไป 30,000 คอร์ส
อืม
แพ็กซ์โลวิดสั่งไป
ครับ
500,000 คอร์สเนี่ย
อืม
สหภาพยุโรปตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาทั้ง2ประเภทเลยนะคะ
อ่า
ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเอาโมนูพิราเวียก่อนนะคะอินโดนีเซียก็เช่นกันมาเลเซียเนี่ยซื้อโมนูพิราเวีย
ครับ
150,000 คอร์สนะพี่โอ
อืม
ฟิลิปปินส์ซื้อ 300,000
ครับ
เกาหลีใต้นะคะซื้อ 200,000 ไทยนี่ซื้อ 200,000 เหรอเมื่อสักครู่เนี่ยคือ
อ่า ใช่ ใช่
ค่ะ
อ่าสหราชอาณาจักร480,000 อเมริกานี่เป็นล้านไป
ค่ะ
เพราะว่าเขาผลิตเอง
ตกลงเนี่ยข้อมูลเนี่ยคือ1คอร์สเท่ากับ10โดส
นี่ก็2 ล้านโดสอะ200,000 คอร์สก็2 ล้านโดส
ค่ะ
ประเทศไทยรอบนี้ตัดสินใจเร็วไม่แพ้ชาติใดในโลก เพื่อที่จะเอาตัวยา มาป้องกันการแพร่ระบาดและจะทำให้กิจกรรม ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเดินหน้า
นะคะทบทวนกันอีกทีหนึ่งตกลงเขาบอกว่า4คอร์สละ40เม็ดรวม2ล้านเม็ดน่ะพี่โอ
ก็2 ล้านเม็ดไงก็โดสหนึ่งก็
ไม่สี่เพราะว่าก็คนหนึ่งต้องใช้ถึง40เม็ดเลยนะ
ก็30 40นั่นแหละที่บอกว่ายานี้มันแพง
ตกลงคือ 50,000 ใช่ไหมสรุปเราได้ 50,000 ใช่ไหมพี่โอ
ใช่ประมาณ 50,000 ราย
ทีนี้พอคำนวณเนี่ยเดี๋ยวคำนวณออกมาให้ดูคือกำลังงงตัวเลขเพราะว่าถ้าหากคำนวณออกมาแล้วเนี่ยพี่โอวงเงิน 50,000 ล้านบาทเนี่ยนะคะสำหรับโมนูพิราเวีย 50,000 คอร์ส
500 ล้าน
500 ล้านบาทโมนูพิราเวีย 50,000 คอร์สเดี๋ยวเพจถัดไปเลยทีมงาน มาดูเอ๊ะเรามีงบประมาณ500ล้านบาท ซื้อ2ล้านเม็ดคอร์สละ40เม็ดเท่ากับ 50,000 คอร์สอันนี้ถูกต้อง
ประมาณ 50,000 คนนั่นแหละที่จะได้
ทีนี้คำนวณราคาพี่โอคำนวณราคาหน่อย
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคาเนี่ยนะคะหารออกมามันตกเม็ดละ250บาทเท่ากับว่าไทยเนี่ยเราซื้อในราคาคอร์สละ 10,000 บาท ถูกต้องไหมถ้าคิดอย่างนี้
ประมาณนี้ยาเนี้ยที่เขาขายกันตั้งแต่เดิมก็ ที่บอกว่าขายในตลาดมืดกันก่อนหน้านี้ ซื้อกันระเนระนาด
อันนั้นมันในนี่เปล่านะฟาวิพิราเวียเปล่า
ฟาวิพิลาเวียยานี้ก็มี
แต่โมนูพิราเวียเนี่ยคุณผู้ชมถ้าหากจำกันได้THANTALKเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมทราบว่า องค์การอนามัยโลกโดยเรื่องของการอนุมัติสิทธิบัตรยา
ครับ
ทางเมอร์กเนี่ยได้มีการแจกจ่ายเรื่องของการทำยานี้ให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาใน 105 ประเทศเพื่อนำไปผลิตยาแล้วก็ผลิตยาได้ในราคาถูก
เขาเป็นคนเลือกประเทศที่จะอนุมัติให้ไปผลิต ไอเรายื่นไปแล้วเหมือนกันแต่ไม่ได้รับการพิจารณา
ใช่แต่มาดูนิดนึงว่าอ้าวราคากลางของเราดิฉันไปเห็นเอกสารแล้วพี่โอของเราอยู่ประมาณนี้กิโล
ประมาณนี้แหละ
ละประมาณเขาคิดเป็นกิโลนะกิโลประมาณเกือบแสนก็เนี่ยตกประมาณนี้ 10,000 กว่าบาทไปดูสหรัฐอเมริกา
ครับ
ถ้าเราอยู่ที่สหรัฐเราจะซื้อโมนูพิราเวียคุณผู้ชมคะ คอร์สหนึ่ง 24,000 หรือว่า740กว่าเหรียญแพงมาก
อังกฤษล่ะ
อังกฤษซื้อที่ 20,000 ใช่แต่องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาซื้อได้ในราคา10เหรียญต่อคอร์สหรือว่า320บาท
ก็เหมือนกัน
ส่วนอินเดียนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะว่าอินเดียเนี่ยเขามี8บริษัทที่เขาสามารถผลิตได้เพราะว่าทางเมอร์กเนี่ยให้เขาไปผลิตอินเดียเนี่ยคอร์สหนึ่ง
ครับ
1,300 บาท แล้วพี่โอว่าถ้าหากสมมุติว่าเราไปเจรจาต่อรองเนี่ย
เรา
ขอลดลงมาอีกสักหน่อยนึงเนี่ยเราขยายให้ประชาชนได้อีกนะ
โอ้ โอ้ยตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไปลดราคาแล้วไปเอายามา ไปเอายามา และยานั่นแหละครับจะเป็น game change ของประเทศในการเปิดกิจกรรม และทำให้เกิดความมั่นใจ ระบบการผลิตระบบชีวิตของผู้คนก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ถ้าคนอื่นก็ซื้อ 22,000 นะอังกฤษ
ค่ะ
22,000 อเมริกา 24,000 เราไม่ต้องไปต่อรองเขาแล้วครับ
ค่ะ
ควักเงินไปซื้อก็ได้
เหรอ
ขอให้ได้ยามาแต่ถ้าต่อรองได้ก็ดี
ถ้าเรารวย ใช่สิถ้าเรารวยก็ดีพี่โอแต่เราเป็นหนี้เยอะเลยอ่ะ
โอ้ไปเอายามาตอนนี้ไปเอายา
<laughs> แต่นี่ ให้ดูอะไรนิดนึงได้ไหมคะลองไป search ดูค่ะคุณผู้ชมคะปรากฏว่าโมนูพิราเวียที่ขายในอินเดียเนี่ยก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงว่าถ้าหากผลิตดีๆเลยควบคุมต้นทุนดีๆเลยเนี่ยราคาโมนูพิราเวียเนี่ยจะต่ำมาก แล้วดิฉันไปพบในอินเดียนมาร์ท ร้านขายยาในอินเดีย
ครับ
ขายคอร์สละ10 รูปีพี่โอเท่าไหร่รู้ไหม5 บาท
ต่อคอร์ส
ต่อคอร์ส
คนหนึ่งกิน40คอร์ส
ก็เนี่ย5 บาทนะ
5 บาท 40ก็ 200 ก็เท่ากันกับตลาดของรูปีเมื่อกี้จำได้ไหม
ดีไหมอ่ะเนี่ยถือว่าเป็น game changer ที่สำคัญเลย นะคะ
นั่นแหละ ให้ใช้ยาของอินเดียใช้ไหม มันจะมีปัญหาว่าเรื่องของการนำเข้าอีกเห็นไหม
ใช่ใช่
เรื่องยาเนี่ยมันเป็นเรื่อง สำคัญ เอามาให้ได้ก่อน นำร่องมาให้ได้ก่อน
อ่ะนิดนึงแล้วกันอันนี้เพิ่มเติมเพราะว่า
นอกจากนี้ครม.ยังมีมติอีกชุดหนึ่ง
ใช่
เปิด ให้เอกชนเนี่ยเปิดให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยซื้อ
รัฐวิสาหกิจค่ะ
ซิโนฟาร์มได้
ใช่แล้วก็สำคัญด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเป็นมติของครม.แล้วก็เมื่อวานนี้คุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าสามารถที่จะไปจัดซื้อแต่ว่าต้องไปโคกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็อนุมัติงบประมาณประมาณสัก400กว่าล้านเนี่ยคือไปซื้อมาแล้วก็นำมาฉีดให้กับพนักงานของรัฐวิสาหกิจ 200,000 กว่าคนรัฐวิสาหกิจ58แห่ง
นี่เขาขอมาตั้งนานแล้ว
ช้าเนี่ยพี่โอ
การไฟฟ้าภูมิภาคเสนอเรื่องนี้มานานแล้ว
จนตอนนี้ซีโนฟาร์มเราก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ทันเรื่องของการพัฒนาของสายพันธุ์ไวรัสที่มันแปรเปลี่ยนไป
ใช่ใช่
นะคะ